อย่าพูดนะ
อ๋อที่
กอดที่ก่อนนี้กอดที่ขา ช่วยที่เขาลากออกไป
น้องเบนเชื่อพี่ใหญ่ไหมครับ
ผมเชื่อเห็นด้วยครับผม
เหรอครับ
ผมว่าการจับมือกอดแล้วก็แทนคำพูดเนี่ยสามารถทำให้ผู้หญิงหายงอนหายงอน หายงอนได้อย่างรวดเร็ว
เคยไหม
เคยครับ
เคยลองไหม
เคยลองครับผมมีแฟน
อุ้ย
กลับหมดดราม่าทำไม
ไม่ใช่
แล้วมันหนังผี
ทำไมตอนจริงๆเป็นยังไงเบน
เขาง้อผม
โอ้
ทำยังไงก็ไม่เคยหาย
เขา
เขาง้อ
ใครง้อใครก่อน
เขาโกรธคุณแล้วคุณง้อเขา
ใช่เขาโกรธผมครับผมง้อเขาครับ แล้วมือขอโทษครับ
เอาไม่เป็นไรครับพี่พ่อ
เขางอนผมมากครับผมทำยังไงก็ไม่เคยหายแล้ววันหนึ่งผมเดินมา จับมือ กอด ผมรักคุณ หายเลยครับ
หายไปจากชีวิต
หายหายหาย
หายโกรธ ไปหาหมอไหมเนี่ย
บ้านแล้วไม่นอน
ดีแล้วนะเป็นดีแล้วดีแล้ว
หายงอนครับผมเพราะฉะนั้นจับมือกอด
คือเป็นทำทุกวิถีทางเซอร์ไพรส์มีไหม
เซอร์ไพรส์ครับผม
ทำยังไงเขาอาจจะไม่ถูกใจทำยังไงเซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์เขา
ไม่
หายเลย
หายเลยครับ
ซื้อของให้อะไรอย่างนี้เลยไหมพาเขาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้เลยไหม
เคยครับผมพาช้อปปิ้งเลยผมเขาไม่ยอมไปด้วยครับ
โอ้ แล้วก็เดินกระเป๋าเลยพี่ใหญ่บอกด้วยนะนี่รักอย่างนี้
ก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เอาหลับแล้ว
คือพอมาอันเนี้ยถ้าเกิดถามว่าวิธีไหนจะแก้ปัญหาได้ ถ้าคำถามเป็นแบบนี้
ครับ
โอเคเลย
อ๋อ
แต่ที่ถามว่าประทับใจ
โอ้
โกรธกันสิ
น้องเบนครับพี่รักกับพี่ใหญ่รบกวน พี่ใหญ่ลงหน่อยครับ น้องเบนมองไปทางโพเดียมพิธีกรนะครับ โพเดียมพิธีกร ง้อกับพี่สั่งอธิบายช้อย พี่สั่งมาอยู่ซ้ายมือของพี่ใหญ่ของซ้ายมือเราฝ่ายโพเดียมฝั่งพี่สั่งนะครับสั่งอธิบาย ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เบนมองทางฝั่งผู้หญิงฝั่งผู้หญิง โอ้เขาอธิบาย พี่เจเนเขียวปล่อยมุกโอ้ฮา ดีครับดีดีดี โบวี่เล่าเรื่องให้ฟังโบวี่เล่าว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดีครับไปทางบอลทางคุณหมอครับทางคุณหมอ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคครับขอบคุณมากครับเบนครับพี่ใหญ่นะครับ